ฟุตบอลนะคะปัจจุบันเป็นกีฬายอดนิยมของหลาย ๆ ประเทศนะคะรวมทั้งประเทศไทยค่ะมีหลาย ๆ ทีมเกิดขึ้นนะคะ และก็ในระดับโรงเรียนค่ะก็มีการส่งเสริมนะคะให้เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะในการใช้เวลาว่างสำหรับนักเรียน และด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ ทีมนี้กำลังจะไปไกลถึงต่างประเทศทีเดียวค่ะ กำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ เป็นใครมาจากไหนกันบ้างคะเดี๋ยวเรามีคำตอบนะคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับโค้ชอ้นนะคะ ผู้ทำการฝึกสอนค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชอ้นค่ะน้องๆ กลุ่มนี้เป็นใครมาจากไหนคะ
เด็กกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นนักเรียนที่เรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ 438 โรงเรียน แล้วก็ผ่านการคัดเลือกเข้ามาจนถึง รุ่นละประมาณ 18 คนนะครับรุ่นมีรุ่น 14 ปี 12 ปี แล้วก็ 12 ปีหญิง 12 ปีชายครับ
สรุปแล้วเราก็มีทั้งหมด 3 ทีมที่จะไปแข่งขันคราวนี้ทราบว่าเป็นการไปป้องกันแชมป์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราไปแข่งขันนะครับ ก็ได้แชมป์มาทั้ง 3 รุ่น
ค่ะ
นะครับ ปีนี้ก็เหนื่อยหน่อยต้องไปป้องกันแชมป์ครับ
แล้วก็มีความหวังว่าเราก็น่าจะรักษาแชมป์ครั้งนี้ไว้ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับผมก็ 100%ครับมั่นใจครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆที่เข้ามาเก็บตัวและฝึกซ้อมเนี่ย ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะทำชื่อเสียงให้กับกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทยนะครับ ตามรอยรุ่นพี่เมื่อปีที่แล้วครับ
ตอนนี้นี่มีความเป็นห่วงอะไรอย่างไรเป็นพิเศษไหมคะ
ที่เป็นห่วงเนี่ยเราซ้อมในบ้านเราเนี่ยช่วงนี้สภาวะอากาศเนี่ยค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ แต่ว่าเราไปแข่งเมืองหนาว นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องนี้ ครับผมแต่เด็กทุกคน ก็สู้ครับใจสู้ครับ ในเรื่องของซ้อมบางทีเนี่ยร้อนจัดเนี่ยก็ไม่บ่น
การที่เราไปสวีเดนแล้วแบบได้แชมป์มาตรงนั้นนี่เราเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนไปเหยียบก็ แบบเราจะทำได้หรือเปล่า พอลงสนาม หนูก็รู้สึกว่าต้องชนะให้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วพอเรา ได้ลงแข่ง ก็แบบเราก็จะพยายามชนะเพื่อจะเอาแชมป์กลับมาที่เมืองไทยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำสำเร็จ
ค่ะ แล้วก็ทำสำเร็จค่ะ
โอ้โหแบบพ่อแม่นี่รู้ข่าวว่าเรามาถึงระดับนี้วันนี้ได้นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวหนูค่ะ แล้วพ่อบอก ให้หนูทำแบบนี้ตลอดไปค่ะแบบ พ่อก็เป็นกำลังใจให้หนูตลอดค่ะ เวลาหนูท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยเนาะมันต้องซ้อมเหนื่อยหนักใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เหนื่อย
ความฝันของเอิญในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยจะไปถึงขั้นไหนคะ
โอ้หนูฝันหนูอยากไป ฟุตบอลหญิงอะค่ะ แบบ เขาไปบอลโลกกันแล้วอะค่ะ หนูก็เลยอยากเป็นอย่างพวกพี่เขาบ้างค่ะ
ฟุตบอลนะคะ นอกจากจะเป็นกีฬาที่เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับเด็กๆ น้องๆ เยาวชนแล้วนะคะ ยังถือว่าเป็นกีฬาที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย อย่างเมืองออรชุนของสวีเดนกับทางสภากทมนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการใช้กีฬาในการเชื่อมสัมพันธ์ค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้ไปป้องกันแชมป์สตูเชอร์คัพและมีรายการใหม่โกเชียคัพแต่ผลแพ้ชนะไม่สำคัญเท่าการเล่นให้ประทับใจ และสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสภาเมืองของสวีเดนและสภากทมของไทย
ก็คิดว่าความหวังของเรานะครับคิดว่าจะได้รักษาแชมป์ที่สตูเชอร์คัพ ก็คิดว่าครั้งนี้ไปเนี่ยคงจะไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่ามีการเตรียมทีมที่ดีแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเขาก็ควรจะชิงชัยเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กของเราที่เราได้คัดมาเนี่ยก็เป็นทีมที่ดีที่สุด นะครับของนักเรียนกรุงเทพมหานครการแข่งขันทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่า ทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นบราซิลที่บอกเต็งแชมป์อาร์เจนตินาที่บอกเต็งแชมป์อาจจะไม่ได้แชมป์ก็ได้นะครับเพราะว่าทีมต่างๆเขาก็เตรียมมาเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่านะครับว่าเด็กไทยเนี่ย คงมีความสามารถที่จะเล่นฟุตบอลนะครับให้เป็นที่ประทับใจ ของคนสวีเดนและก็ของนักกีฬาที่เข้าร่วมกันแข่งขันหลายชาติได้ ผมบอกความสำเร็จอย่างหนึ่งคือความสัมพันธ์ระหว่างบ้านพี่เมืองน้อง นะครับและกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสื่อที่ทำให้การความสัมพันธ์เนี่ยแนบแน่นมากขึ้น
การไปแข่งครั้งนี้ทางหัวหน้าคณะนักกีฬาแจ้งข่าวดีด้วยว่ามีน้องๆบางคนมีสิทธิ์ลุ้นเซ็นสัญญากับสโมสรฟุตบอลอาชีพของสวีเดนหลังสร้างผลงานปีที่ผ่านมาเป็นที่ประทับใจ